รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner TV รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย บริษัท เมืองไทยประกันชีวิต จำกัด มหาชน
งานที่ผมทำอยู่เดิม เรียกว่า active คือต้องทำถึงมีรายได้ หรือหลาย ๆ คนที่เป็นผู้บริหารหรือคนทำงานประจำหยุดทำรายได้มันหยุดแน่ๆ หลาย ๆ คนเข้าใจว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแต่ไม่อยู่สักสองเดือนกลับมาธุรกิจหยุดละ แต่ในธุรกิจขนาดใหญ่ ถ้าเราสังเกตคือเจ้าของแบงก์เจ้าของบริษัทขนาดใหญ่เขาไม่ได้อยู่ แต่ธุรกิจเขารัน ธุรกิจ Univer Network สามารถทำให้ผมสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้ เงินเราได้แน่ๆ และที่สำคัญคือมีเวลา และมากกว่านั้นคือคือเราได้พัฒนาตัวเอง ผมเป็นทุกวันนี้ได้ไม่ใช่เพราะผมเป็นแบบนี้ แต่ผมเข้ามาในธุรกิจนี้แล้วพัฒนาผม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์ ที่จะมาร่วมกันถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์ พบกับดิฉัน ธนสรอมตยกุลค่ะ คุณผู้ชมคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็น Business Owner TV Special ค่ะ กบจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักธุรกิจเศรษฐีเงินล้าน ที่ในอดีตนะคะเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนระดับผู้บริหารของสถาบันการเงินระดับประเทศ แต่ว่าเขายอมทิ้งเงินเดือนหลักแสนบาทไปค่ะคุณผู้ชม และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อพิชิต Passive Income กับธุรกิจเครือข่ายยักษ์ใหญ่ระดับโลกและปัจจุบันนี้นะคะ ชีวิตเขาเหนือระดับมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาสามารถเป็นนักธุรกิจเงินล้านที่มีเครือข่ายทางธุรกิจมากกว่า ห้า ประเทศทั่วโลกนั่นเอง แหมอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าท่านนั้นเป็นใครและเขาทำได้อย่างไร อดใจรอสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะไปพบกับ Biz Society แล้วกลับมาพบกับดิฉันและแขกรับเชิญสักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ Biz Society วันนี้นะคะเหมียวพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมกับบริษัทอาริอันอยุธยา ประกันชีวิตจำกัดมหาชน ซึ่งตอนนี้อาริอันอยุธยาได้ทุ่มงบกว่า สาม ล้านบาท จัดกิจกรรมเพื่อสังคมอาริอันอยุธยาสานฝัน ปันสนามฟุตบอลให้น้อง ต่อยอดโครงการอาริอันอยุธยาจูเนียร์ฟุตบอลแคมป์ สองพันสิบหก และภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านสีค้ำจังหวัดเชียงรายกันนะคะ ที่นี่เป็นภาคที่สามในทั้งหมด หก ภาคนะคะ ที่อาเลียนส์อยุธยาจะสานฝันปันสนามฟุตบอลให้กับน้องๆนะคะ ปีนี้อาเลียนส์จูเนียร์ฟุตบอลแคมป์แข่งทั้งหมด หก ภาคค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านสีค้ำนะคะ เป็นโรงเรียนหนึ่งในทั้งหมด ยี่สิบ โรงเรียนที่ส่ง เรื่องเข้ามาให้เราพิจารณาว่าจะเป็นโรงเรียนที่เราจะปรับปรุงสนามให้หรือไม่นะคะ งบในการปรับปรุงสนามแต่ละโรงเรียนนั้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะคะ ปีนี้เราทำทั้งหมด หก โรงเรียนก็ สาม ล้านบาทนะคะสำหรับโรงเรียนนี้เองนะคะ ท่านผู้อำนวยการมีการสนับสนุนให้เยาวชนนะคะ ทั้งในโรงเรียนเองแล้วก็รอบๆหมู่บ้านแล้วก็ตัวจังหวัดเองให้มาใช้สนาม คือปัจจุบันเนี่ยเขาใช้สนามนี้กันอยู่แล้ว แต่ว่าเดิมก่อนที่อาเลียนส์วิทยาจะมาช่วยปรับปรุงสนามนั้นเนี่ยสนามยังเป็นฝุ่นอยู่นะคะ แล้วก็เป็นดิน ซึ่งมันยากต่อการที่จะให้เด็กๆเล่นนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยสนามแห่งนี้ หกพัน ตารางเมตร ถือเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่อาเลียนส์วิทยาเคยปรับปรุงมานะคะ ก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับทั้งเยาวชนในโรงเรียนเอง แล้วก็เยาวชนรอบๆหมู่บ้าน แล้วก็ในตัวจังหวัดเอง
ยินดีกับชาวแม่จันแล้วก็ชาวเชียงรายนะคะ ที่อยุธยาอันประกันชีวิต ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับสังคมเนี่ย
ค่ะก็เป็นตัวแทนของชาวตำบลศรีคำนะคะก็ดีใจที่ บริษัทของ อาริอันอยุธยามาช่วยในการจัดทำสนามสานฝันให้เด็กๆที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาอบจเชียงรายนะคะ Allianz Junior Football Camp แข่งกันมาที่ภาคนี้เป็นภาคที่สามแล้ว หลังจากนี้เราก็จะไปแข่งกันที่ภาคกลางคืออยุธยา ภาคใต้สุราษฎร์ แล้วก็ไป final นะคะ รอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้จังหวัดที่ชนะแล้วนะคะ มีสามจังหวัดนะคะ มีนครสวรรค์ มีเชียงใหม่ แล้วก็มีน่าน ที่เรากำลังแข่งกันอยู่นี้คือแพร่และเชียงรายค่ะ
ถ้าคุณต้องเจอกับโรคร้าย คุณและครอบครัวอาจต้องแบกภาระหนักเกินรับไหว โทรหาเราสิคะ โครงการเมืองไทยยิ้มสู้โรคร้าย ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สอง หก สอง หก รับค่าชดเชย สิบห้า โรคร้ายแรงสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรับความคุ้มครองชีวิตสูงสุด สอง ล้านบาท ทำได้ตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงหกสิบห้า ปี เตรียมพร้อมรับมือโรคร้ายกับโครงการเมืองไทยยิ้มสู้โรคร้าย โทรหาเราสิคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สอง หก สอง หก เมืองไทยประกันชีวิต
สนับสนุนโดย ลาชูเล่ ปารีส ปรึกษาปัญหาสุขภาพและความงามกับลาชูเล่ โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า ห้า หก หก ศูนย์ สอง หก เก้า สอง แปด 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 ดับเบิลยู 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 ดอท ลาชูเล่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ถ้าคนทั่วไปใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเราเองนะครับ แต่หลักการคนรวยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนร้อย ก็จะทำให้เราสามารถหยุดทำงานแต่รายได้ไม่หยุดได้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับ Biz Idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณวิสูตร เดชะภัทรวสุ National Executive Business Associate Unilever Network บริษัท Unilever Thai Trading จำกัด นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวิสูตรคะ คือต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าคุณวิสูตรเนี่ยเคยทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูงของสถาบันการเงิน ระดับประเทศ มีเงินเดือนหลักแสน แต่ถ้าเกิดพูดถึงโบนัสเนี่ยโอ้โห แน่นอนหลักล้านใช่ไหมคะ
ครับ
อืมแต่ว่าคุณวิสูตรเนี่ยตัดสินใจที่จะทิ้งทุกอย่างไปค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่จะไปทำธุรกิจกับ Unilever Network คือพูดแล้วแบบรู้สึกอึ้งมากๆเลย เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะอึ้งเหมือนกันว่าทิ้งไปได้ยังไงอะเงินเดือนหลักแสนขนาดนั้นทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นคะ ลองย้อนกลับไปในอดีตสักนิดนึงค่ะ
อ๋อจริงๆผมเองทำงานสถาบันการเงิน
ค่ะ
นะครับที่บ้านที่บ้านจริงๆทำโรงงานอะไหล่มอเตอร์ไซค์
อืม อ๋อ คือธุรกิจที่บ้าน
แล้ว ของที่บ้านของที่บ้าน
ค่ะ
แล้วผมก็ไปเรียนบัญชีที่จุฬาระบบธุรกิจมาใช้ที่บ้านแล้วอยากจะขยายธุรกิจไประหว่างประเทศ
อ๋อ ค่ะ
แล้วจริงๆเข้ามาใน Unilever จริงๆไม่ได้ตั้งใจคนข้างบ้านมาชวนครั้งแรก
อืม
คุณกบคิดว่าผมรู้สึกยังไง
อ๋อ เขาแน่นอนปฏิเสธ
ครับผมก็บอกไปว่าไม่มีเวลา
ใช่ไหมคะ อ๋อ บอก ก็คือหาอะไรก็ได้ที่แบบจะปฏิเสธ
ใช่ คือคิดคิดในใจแล้วว่าเขาคงจะชวนเรามาขายของครั้งที่สองชวนอีก
ค่ะ
ผมก็บอกไม่ว่าง
ค่ะ
เพราะคิดว่าไม่สำคัญกับชีวิตเราที่บ้านก็มีธุรกิจเขาไม่หยุดชวน
ยังไม่หยุด
เขาไม่หยุดชวน
แหม ก็แบบอยู่กับบ้านใกล้กันเนาะ
ใช่
เดินมาเมื่อไหร่ก็ได้อืมค่ะ
เจอมาก็ชวนทุกที ผมก็เลยคิดคิดในใจว่าถ้าไม่มาเขาคงชีวิตนี้เขาคงชวนผมตลอดชีวิตแหละ
ก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินใจเข้ามา
ครั้งที่ สามที่เขามา
ครั้งที่สาม
ค่ะ
คือในใจก็คือเริ่มรำคาญแล้ว
คือรำคาญ อะ เอาก็เอา อะไรงี้
ก็เลยบอกเขาว่าก่อนเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาแล้วมันไม่ใช่อย่ามาชวนอีกนะ
อืมคือ
นะครับ
คือจะลอง
จริงๆส่วนหนึ่งที่ผมเข้าไปฟังก็คือชื่อบริษัท
อืม
Unilever
ค่ะ
ผมอยู่ในวงการการลงทุนก็จะรู้อยู่แล้วว่า credit rating ของ Unilever ถ้าเทียบแล้วความเสี่ยงของ Unilever เนี่ยดีกว่าประเทศไทยหรือหลายๆประเทศในเอเชียด้วยซ้ำก็คือมีความมั่นคงสูงมากเกิดได้ร่วมมือกับ
อืม
Unilever แต่เข้าไปฟังก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าธุรกิจนี้เป็นยังไง
อืม แล้วคิดว่าอะไรมันคือเสน่ห์ของธุรกิจ ยูนิลีเวอร์ เน็ทเวิร์ค
เข้าไปแล้วเห็นส่วนหนึ่งก็คือเราวิเคราะห์ธุรกิจ
อืม
ธุรกิจส่วนใหญ่แม้จะที่บ้านเองก็คืออะไรที่ดีๆแล้วก็จะมีคนเลียนแบบเมื่อเลียนแบบแล้วง่ายที่สุดก็คือตัดราคาธุรกิจก็จะมีปัญหาแต่ส่วนหนึ่งผมเข้ามาที่นี่ผมเห็นงบวิจัยของ Unilever หกหมื่นห้าพัน ล้านซึ่งมากกว่ายอดขายบางบริษัทด้วยซ้ำนั่นหมายถึงว่าบริษัทจะมีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ซึ่ง จะไม่มีใครเลียนแบบได้ อันนี้คือแก้ปัญหาของธุรกิจหลายธุรกิจที่ผมวิเคราะห์มาเลยสองก็คือ
อ๋อ ค่ะ
มีหลายผลิตภัณฑ์ในเมืองไทยด้วยด้วยซ้ำนะครับบางผลิตภัณฑ์ดีมากขายได้ระดับหนึ่งแต่จะขายระดับประเทศระดับโลกไม่ง่ายส่วนหนึ่งคือการสร้างแบรนด์ผมมาเจอที่นี่ยูนิลีเวอร์เป็นคนที่สร้างแบรนด์อันดับต้นๆของโลกสร้างแบรนด์มาสี่ร้อยตราสินค้าแล้ว
อือ ฮึๆ อา อา
ก็เห็นว่าโอกาสที่จะผ่อนแรงด้วยยูนิลีเวอร์มีสองเรื่อง ก็คือเรื่องนวัตกรรมกับการสร้างแบรนด์ที่มากกว่านั้น
คือ ค่ะ
เข้าใจระบบธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือเดิมเราเข้าใจว่าธุรกิจทั่วไปต้องลงทุนเยอะ
ค่ะ
แล้วถึงมียอดขายแล้วถึงมีกำไร
อือฮึ
แต่กับโปรเจกต์ใหม่ของ Unilever ผมสามารถสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้
อา
ซึ่งวันนั้นเขาเข้ามาแล้วถามผมว่าคุณรู้ไหมว่าบริษัทที่ใหญ่ๆของคนไทยมีอะไรบ้างนะครับวันนั้นในสมองผมก็คิดถึง ซี พี
อืม
คิดถึงแบงก์ ต่างๆแบงก์กรุงเทพแบงก์ไทยพาณิชย์แบงก์ทหารไทย
ค่ะ
ซึ่งมีพนักงานเป็นหมื่นเป็นแสนคน
ค่ะ
แล้วเขาก็ถามผมกลับมาว่าพี่แล้วสุดท้ายคนรวยมีอะไรเหมือนกัน
แล้วเราตอบว่า
เราก็คิดไปต่างๆนานามีเงินหรือมีมีความเก่งมีจริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สุดท้าย
อ้าวแล้วจริง ๆแล้วคืออะไร?
สุดท้ายคือมีองค์กรขนาดใหญ่เพราะมีพนักงานเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับทำให้เจ้าของเนี่ยผ่อนแรงแต่แบบผมก็คิดไป
อืม อืมมีคนช่วยเยอะ
มีคนช่วยเยอะมีคนช่วยเยอะทุ่นแรงได้เยอะแต่ผมก็นึกไปถึงโรงงานที่บ้าน
ทุ่นแรงไปได้เยอะ ค่ะ
พนักงานยังไม่ถึงร้อยถ้าผมมีสักหมื่นคนผมต้องใช้เงินจ้างเท่าไหร่หมื่นคนคนละพันก็สิบล้านแล้วแต่พันพันบาทจ้างไม่ได้ต้องเป็นหมื่นต้องร้อยล้านละทุกเดือนทุกเดือนจ้างไม่ไหว
อา ค่ะ ค่ะ อา
แต่วันนี้ธุรกิจ Unilever Network
ค่ะ
ที่ผมเข้ามาเจอวันนั้นนะครับ
ค่ะ
สามารถทำให้ผมสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้
คือวันนั้นที่เข้าไปฟัง แล้วรวมไปถึงเราก็ศึกษาต่อเองด้วย
ใช่ครับ
ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจ โอเค ตรงนี้แหละ มันใช่แล้ว มันผ่านไปนานไหมคะ?
วันนั้น วันนั้นผมเข้าไปแล้วผมถามตัวเอง
ค่ะ
ถ้าโปรเจกต์นี้ผมไม่ร่วมมือด้วย
อา
คิดว่า ยูนิเวอร์ทำสำเร็จไหมครับสำเร็จอยู่แล้ว
ก็ต้องสำเร็จอยู่แล้ว
ถูกเพราะว่าบริษัทนี้ร้อยกว่าปีแล้วเขาสำเร็จมามากแล้วถูกไหม
ค่ะ อืม
ผมเลยตกลงก็คือผมร่วมมือเขาดีกว่าอย่างน้อยคือค่าสมัครแค่หกร้อยบาท
ค่ะ
ผมได้เรียนรู้กับคนสำเร็จระดับโลก
ลงทุนเหมือนลงทุนน้อยมากๆเลย
น้อยมาก
แต่ผลตอบแทนนี่มหาศาล
มหาศาล
ตอนนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอยู่ในตำแหน่ง National Executive Business Associate
ครับ
ใช่ไหมคะ มันเป็นยังไงบ้างกับตำแหน่งนี้ เรารู้สึกยังไงบ้าง ภาคภูมิใจขนาดไหน
ตำแหน่งนี้จะถือว่าเป็นตำแหน่งเกือบสูงสุดแล้ว
ต้องมีคุณสมบัติยังไงถึงจะได้ตำแหน่งนี้มา
คุณสมบัติจริงๆแล้วมันเกิดจากการทำงานมากกว่า
ค่ะ
แต่การทำงานในธุรกิจเรามันเริ่มที่ความคิดก่อนก็คือเราต้องมีความคิดในการเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเน้นการทำงานพื้นฐานสม่ำเสมอ
อืม
เพื่อสร้างองค์กร
ค่ะ
แล้วเราก็โฟกัสหาผู้นำเมื่อเราเป็นต้นแบบคือเราต้องเป็นต้นแบบก่อนในการทำงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในการเป็นผู้นำแล้วเราก็ถ่ายทอดการทำงานวิธีคิดให้กับทีมงานเรา เมื่อสร้างผู้นำเสร็จสอนให้เขาไปสร้างต่อ
อืม อืม
แล้วองค์กรเราจะเรียกว่าทวีค่าจากไม่กี่คนนะครับก็คือ National ต้องการคนเอาจริงประมาณสี่คน
เอาจริงแค่สี่คน
คนเอาจริงแค่สี่คนใช่ครับเป็นปกติครับเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้
เท่านั้น ค่ะ
เราหว่านเมล็ดพันธุ์ไปมากมายแต่ก็จะมีไม่กี่เมล็ดพันธุ์ที่เติบโตงั้นเราก็ต้องเจอคนแล้วก็คัดในที่สุดเราเจอคนสี่คนแล้วเราก็สร้างสร้างองค์กรของเราจากที่ผมเคยเห็นภาพว่าจะมีองค์กรเป็นหมื่นวันนี้ผมมีองค์กรแสนกว่าคนแล้ว
โอ้โฮ มันแสนกว่าคนนี่มันเยอะมากๆเลยมันช่วยผ่อนแรงเราได้ยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ แสนกว่าคนแค่แบ่งเวลามาคนละชั่วโมงก็วันเดียวแสนชั่วโมงแล้วครับ
อือฮึ เออ
นี่คือหลักการของคนรวย
อืม
มีคนในองค์กรและแต่ละคนใช้เวลาคนละเล็กคนละน้อย
ค่ะ
ถ้าคนทั่วไปใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเราเองนะครับ
อืม
แต่หลักการคนรวยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนร้อยคน
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เราสามารถหยุดทำงานแต่รายได้ไม่หยุดได้
คุณวิสูตรคะ คือกบสงสัยและเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยด้วยนะคะ กับ Passive Income ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็สามารถมีรายได้เข้ามา เป็นความจริงหรือเปล่าคะ
งานที่ผมทำอยู่เดิม
ค่ะ
เรียกว่า Active คือต้องทำถึงมีรายได้
ค่ะ อืม
หรือหลายๆคนที่เป็นผู้บริหารหรือคนทำงานประจำหยุดทำรายได้มันหยุดแน่ๆหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแต่ไม่อยู่สักสองเดือนกลับมาธุรกิจหยุดละแต่ในธุรกิจขนาดใหญ่
ค่ะ อา
ถ้าเราสังเกตคือเจ้าของแบงก์เจ้าของบริษัทขนาดใหญ่เขาไม่ได้อยู่แต่ธุรกิจเขารันถูกไหมครับ
อืม ๆ
ก็เช่นเดียวกับธุรกิจของของผมเหมือนกันก็คือธุรกิจ
ค่ะ
Univer Network เนี่ย
นะคะ
เราสร้างองค์กรเราสร้างคนเราพัฒนาคนในองค์กรสักระดับหนึ่ง
อืม
สองปีถึงห้าปีจนผู้นำเรามากพอเหมือนกับเรามีองค์กรขนาดใหญ่แล้วทุกคนในองค์กรก็จะทำงาน
ค่ะ อืม
ระบบก็จะรันของมันไป
อืม
ทำให้เราหยุดทำแต่รายได้เข้าชั่วชีวิตครับ
นี่คือทำตรงนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่า ธุรกิจนี้ ณ ปัจจุบันหรือว่ายังมีอย่างอื่นอีกด้วย
ใช่ครับ ไม่ไม่มีอะไรครับทำธุรกิจยูนิเวอร์อย่างเดียว
อย่างงี้ก็สามารถอยู่ได้แบบ
อยู่ได้สบายสบาย
สบายๆ มีเงินเก็บล้นเหลือเลย
ก็มีทรัพย์สิน เยอะครับ
มีทรัพย์สินเยอะอาถามอย่างงี้ดีกว่า
ครับ
คุณวิสูตรทำธุรกิจตรงนี้นะคะกับ Unilever มาได้อะไรจากการทำธุรกิจตรงนี้บ้างอะคะ
สิ่งแรกที่ทุกคนทำก็คืออยากมีเงินถูกไหมฮะ
ค่ะ
เงินเราได้แน่ๆมีรายได้มีทรัพย์สินมีบ้านในฝันมีรถในฝัน
อืมมีเงินมีรายได้ อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือมีเวลา
มีเวลา
อยู่กับครอบครัว
อืม
และมากกว่านั้นคือคือเราได้พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ผมเป็นทุกวันนี้ได้ไม่ใช่เพราะผมเป็นแบบนี้
อา
แต่ผมเข้ามาในธุรกิจนี้แล้วพัฒนาผม นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยลูกผมได้ประสบการณ์ดีๆจากการท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ไปหลายประเทศมากมายตั้งแต่ตัวเล็กเท่านี้จนปัจจุบันสูงกว่าผมแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืมถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเยอะขนาดนี้เนี่ย
ว่างเยอะก็จริงๆแล้วเราจะเล่นกีฬาผมกับลูกจะเตะบอลกันทุกอาทิตย์
อื
นะแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างหรือ
ม ค่ะ
จนจนมีช่วงหนึ่งอะครับที่ผมทำแล้วผมมีเวลาแล้วลูกไปเตะบอลนะครับแล้วผมก็ไปเตะบอลกับลูก
ค่ะ โอ้โฮมีเป็นกิจกรรมครอบครัว
ลูกก็ถาม ครับลูกก็ถามป๊าป๊า ทำไมพ่อคนอื่นเขาไม่มาเตะบอลด้วยผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงผมบอกอ๋อคนอื่นเขาคงมีเงินแต่ไม่มีเวลาเขาบอกอ๋อจริงนะแต่แล้ววันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีช่วงวันหนึ่งก็คือเขาโตขึ้นแล้วเขาเป็นหัวหน้าห้องปรากฏว่าเขาเก็บรวบรวมรายได้ของผู้ปกครองทั้งหมดเลยแล้วเขามาถามผมป๊าป๊าวันนั้นป๊าป๊าบอกว่าพ่อคนอื่นก็มีเงิน
ค่ะ อา
แต่รู้สึกว่าป๊าป๊ามีเงินมากกว่าพ่อคนอื่นสิบเท่าเลยนะ
แล้วเขามาถามแล้วเราตอบไปว่ายังไงคะ
เขาบอกก็เพราะว่าธุรกิจนี้ไงมันผ่อนแรง
แล้วลูกคิดไหมคะว่าอุ๊ยอยากจะดำเนินชีวิตตามแบบพ่อมากเลยอยากมีเงินเยอะขนาดนี้อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
มีครับตอนนี้เขามาทำแล้วเขายังเรียนอยู่ด้วย
หรือเปล่าคะ ณ ตอนนี้เขาทำแล้วด้วย
<laughs> เขาทำแล้วเพิ่งมาทำเมื่อปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
เขาเรียนอยู่ปีสอง
เรียนไปด้วยทำธุรกิจไปด้วยก็เหมือนกับแบบ
ทำไปด้วย
ทำสร้างรายได้ตั้งแต่อายุยังน้อยแบบนี้
สร้างธุรกิจของตัวเอง ใช่ครับ ลูกคนเล็กตอนนี้ปิดเทอมผมถามอยากทำอะไร
อา
อยากเรียนเรื่องลงทุนผมก็พาไปเรียนเรื่องลงทุน
อืม
คนเล็กนี่อยู่ม ห้าแต่เก็บเงินได้แล้ว
ค่ะ โอ้โฮ เป็นครอบครัวที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะต้องชื่นชมเลย
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky ธุรกิจเครือข่าย
เรียนไปด้วย ทำธุรกิจไปด้วย
ทำไปด้วย
ก็เหมือนกับแบบทำสร้างรายได้ตั้งแต่อายุยังน้อยแบบนี้
สร้างธุรกิจของตัวเอง ใช่ครับ
ถามได้ไหมคะว่าอย่าง อย่าง อย่างโลกอย่างเงี้ยนะคะ ได้จำนวนเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ เอออยากรู้
ก็หลายก็หลายหมื่นแหละครับ
หลายหมื่นต่อ
ยังไม่จบ ต่อเดือนครับต่อเดือน
เดือน
ตั้งแต่ที่คุณพ่อมาทำงานที่ Unilever Network นะครับก็รู้สึกว่า คุณพ่อเนี่ยมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นพ่อเขาทำงานแล้วก็มีความสุขดีครับตอนนี้ผมก็เลยมาเริ่มศึกษาธุรกิจ Unilever Network เหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นคุณพ่อเขาทำแล้วมีรายได้ดีแล้วก็มีเวลาด้วย ผมก็อยากเป็นเหมือนคุณพ่อครับ
มีเงินใช้เองแล้วเนี่ย
ล่าสุดล่าสุดเขาก็ถอนเงินมาให้แม่เขา
โอ้โฮ คือไม่ได้ใช้จ่าย
ไม่ได้ใช้จ่ายครับเก็บไว้ให้แม่
ถอนไปให้คุณแม่เก็บเอาไว้
ให้คุณแม่เก็บ
ทำทุนในการเรียนด้วย ไม่ต้องใช้เงินคุณพ่อคุณแม่เลย
ใช่ ก็คือถือว่าเขาได้เรียนรู้ของจริงเพราะเขาเรียนด้านการตลาดด้วย
ค่ะ แต่ทราบมาอีกอย่างหนึ่งว่า ตอนนี้เนี่ยเครือข่ายในต่างประเทศนี่ก็มีการขยายไปด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มีที่มาเลเซียมีที่สิงคโปร์
ค่ะ มาเลเซียสิงคโปร์
แล้วก็มีที่ประเทศลาว
อยากรู้เด็กสมัยใหม่ เขามีแนวคิดว่าแบบ เฮ้ย มันจะประสบความสำเร็จ ได้จริงเหรออะไรเงี้ย
คือเผอิญเขาอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เขาก็หลายๆคนถามว่าทำไมลูกทำไมมายถึงมาทำลูกผมชื่อมาย
ค่ะ อืม
บอกจริงๆเขาเห็นพ่อเนี่ยเป็นผู้หาเงินเดือนเป็นแสนอยู่แล้วโบนัสก็เยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาทำแต่พอพ่อมาทำแล้วมีเวลาอยู่กับเขาแล้วรู้สึกมันได้บ้านในฝันได้รถในฝันและทุกสิ่งทุกอย่างที่ครอบครัวต้องการมันมีหมดเขารู้สึกว่าธุรกิจนี้มันให้ความสุขเขาเลยอยากเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเขามีแบบไปชักชวนเพื่อนๆบ้างไหมคะ
มีครับ
แล้วมีเพื่อนเข้ามาทำบ้างแล้วหรือยังคะ
มีเพื่อนเข้ามาแล้วก็มีแม่ของเพื่อนขอเข้ามาทำ
<chuckles>
ขอเข้ามาทำ
เพราะว่าเขาเห็นว่าเราประสบความสำเร็จเนาะมีทั้งเงิน
ครับ
มีทั้งเวลา แถมลูกก็เรียนก็ยังมีงานทำอีก
ครับ
มีเงินอีก แบบเพียบพร้อมมาก
เงินนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ผมชอบมากคือลูกได้พัฒนาความคิดลูกจะรู้ว่าการประสบความสำเร็จมันเป็นเรื่องไม่ยากแล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าร่วมมือกับ Unilever และสิ่งที่มากกว่านั้นคือเขาพัฒนาสิ่งที่อยู่ภายใน
อืม
คือคนประสบความสำเร็จหลายๆคนจะมองเราที่มีรถมีบ้าน
ค่ะ
แต่จริงๆมันคือสิ่งที่อยู่ภายในเราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความคิดในการเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงในการทำงานร่วมกับผู้คนเมื่อก่อนให้ผมมาพูดหน้าเวทีพูดไม่ได้
อืม อืม
แค่ห้าคนสิบคนผมก็เหงื่อตกแล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้ผมพูดต่อหน้าคนเป็นพันๆคนได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้ให้หรือแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้กับคนอื่นแล้วเขาประสบความสำเร็จได้
มันเหมือนพูดออกมาจากใจของเราจริงๆ
จากใจของเราเอง
ถ้าถามว่า มันเป็นไปได้ไหมกับทุกคนที่จะทำแบบนี้ได้
จริงๆมันคือไม่ใช่ผมคนเดียวนะใน Unilever ตอนนี้มีมากมายหลายคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถามทำไมบางคนสำเร็จบางคนไม่สำเร็จ
อืม
ไม่ใช่ความเก่งนะครับ
มันอยู่ที่อะไรคะ
มันชูมันอยู่ที่อุปนิสัย
อุปนิสัยของตัวเรา
อุปนิสัยของคนสำเร็จ
อืม
ครับก็คือทำงานสม่ำเสมอ
ถ้าคนสำเร็จจะเป็นยังไงคะ
ทำงานสม่ำเสมอนะครับ
ต้องขยันด้วย
ทำงานสม่ำเสมอ
ค่ะ
คิดบวก
คิดบวก
ทำก็คือ work hard แต่ smart ก็คือใช้ระบบในการทำงานมันมีระบบ
อืมทำงานอย่างมีระบบระเบียบสามารถ
มีระบบแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำ
พัฒนาตัวเอง
สม่ำเสมอ
แค่นี้ก็สามารถที่จะอยู่เฉยๆ โดยที่มีเงินเข้ามาตลอดเวลาและถ้าเกิดว่าอีกสักประมาณ
มีเงินเข้าตลอดชีวิตแล้ว
ห้าถึงสิบ ปี อันนี้ในตัวของคุณวิสูตรเองคาดว่าวางอนาคตไว้ว่าจะมี
ครับ
passive income สักเท่าไหร่ต่อเดือนดีคะ
คือจริงๆแล้วคนที่ทำธุรกิจนี้แล้วมีเครือข่ายทั่วโลก
ค่ะ
เดือนละล้านเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ที่ผม
เป็นเรื่องธรรมดาด้วย
เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่พวกผมคิดกันก็คือ
<chuckles> ค่ะ
มากกว่าห้าสิบล้านต่อเดือนซึ่งมันเป็นมันเป็นที่มีคนทำได้อยู่แล้วแต่ถ้ายิ่งกับยูนิเวอร์มันยิ่งมากกว่านั้น
ตัวเลขสูงนะ อืม
เพราะว่าเครือข่ายอื่นเนี่ยมีจากหลายประเทศมาที่เมืองไทยที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่
ค่ะ
Univer Network
ค่ะ
เริ่มที่เมืองไทยที่แรก
อืม
แล้วตอนนี้มีห้าประเทศ
ค่ะ
นะครับมีอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศรอเราอยู่
อยากเชิญชวนใครที่แบบว่ารู้สึกว่าสิ้นหวัง ตกงาน หรือว่าถ้าที่ทำงานอยู่รู้สึกว่ามันไม่มีความสุข ทำงานทุกวันเป็นรูทีนเลย ต้องตื่นแต่เช้า แนะนำยังไงดีคะ
ก็จริงๆผมว่าธุรกิจนี้เป็นโอกาสของทุกคนที่สำคัญคือไม่ต้องการว่าเป็นใครมาจากไหนด้วย
อา
สำคัญที่สุดคืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม
อืม ต้องถามก่อนว่าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองไหม
ถ้าอยาก คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม
และกล้าเปลี่ยนไหมด้วย
ใช่
อืม
ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงและคุณกล้าเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เข้ามาที่นี่ผมเห็นแต่คนที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้น
ถ้าพูดถึงหลักในการบริหารของตัวของคุณวิสูตรเองเนี่ย
ครับ
ใช้หลักอะไรในการบริหาร
จริงๆแล้วในในธุรกิจเครือข่ายหรือ Univer Network เองเนี่ยมันไม่เหมือนการที่เราเป็นเจ้านายลูกน้องแต่ในธุรกิจนี้เราเป็นหุ้นส่วนกัน
ค่ะ เป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนกัน
อืม
เราจะ copy ให้เขาเพื่อทำงานได้แล้วเราจะพัฒนาเขาเราจะสร้างผู้นำของผู้นำเราจะไม่สร้างผู้ตามและเราไม่สามารถบังคับให้ใครทำตามที่เราต้องการได้มีแต่เราทำเป็นตัวอย่างให้เขาเป็นแบบอยากเป็นแบบเราแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
copy เรา
อืม ดีเหรอคะ มีคนเหมือนเราเยอะ ๆ อย่างงี้
ดีมากครับเหมือนกับเรามีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศทั่วโลก
คือบางคนไงไม่ชอบไงว่าแบบ เฮ้ย อย่ามาทำตามนะ เดี๋ยวเหมือนกัน อะไรอย่างงี้
อ๋ออันนั้นคือธุรกิจเดิมที่ผมเคยเห็น
ใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าเรามีธุรกิจอยู่ธุรกิจหนึ่งแล้วเราจะไม่บอกใครเลยเรื่องความลับเพราะเดี๋ยวเขามาก๊อปปี้
อืม ใช่ กลัวมากเลยที่เรื่องของเคล็ดลับความลับอะไรอย่างงี้
ก๊อปปี้เสร็จปุ๊บแข่งกับเราอีกถูกไหม
เดี๋ยวจะมาแข่งอันนั้นไม่เหมือนกัน
ใช่ แต่ในธุรกิจนี้ยิ่งเรามีคนประสบความสำเร็จและก๊อปปี้เรามากเท่าไหร่ธุรกิจเรายิ่งเติบโตนี่คือข้อดีของธุรกิจเรา
ค่ะ เคยเจออุปสรรคปัญหาอะไรที่ รู้สึกท้อถอยท้อแท้ในชีวิตนี้บ้างไหมคะ
เป็น เป็นธรรมดาของการทำงาน
คือเป็นก่อนหน้านี้หรือเป็นระหว่างนี้หรือว่าตอนไหนคะ
มีมีเป็นช่วงๆเป็นบางช่วง
ก็คือเราทำงานตรงนี้ถึงแม้ว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีและก็สบาย
ครับ
แต่ก็ยังมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตด้วย
จริงๆคือส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นตอนเริ่มต้น
ตอนเริ่มต้นมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนเริ่มต้น มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่เข้าใจธุรกิจนี้
อืมมันมันมันขัดแย้งในใจอยู่
ขัดแย้งยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจดีว่า
และเราไปชวนคน
อา ค่ะ
นะคนอื่นก็ไม่เข้าใจเขาปฏิเสธเรา
เราก็ยิ่งใจแป้วหนักเข้าไปใหญ่
เรายิ่งใจแป้วนะ ถูกไหม
อา
และยิ่งตอนแรกๆยิ่งทำไม่เป็น
ค่ะ
มันก็จะมีคนโอ้ยจริงๆแล้วเป็นคนที่รู้จักเราเนี่ยแหละโอ้ยเป็นห่วงนะครับเฮ้ยอย่าไปทำเลย
อืม
เป็นผู้บริหารดีอยู่แล้ว ไม่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเสียชื่อเสียงนะแต่แต่
อืม ก็ทำให้เรายิ่งคิดหนักเข้าไปใหญ่อีก
ใช่แต่เราต้องกลับมาดูอีกว่าไอ้ที่เราทำมันมันใช่ไหมธุรกิจมันดีจริงไหม
ค่ะ อืม
แล้วเรามาดูจนเรามีความรู้และมั่นใจปรึกษาคนสำเร็จเราจะเกิดความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะถามเรื่องของธุรกิจปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เกิดขึ้นมาแบบ โอ้โฮ เป็นดอกเห็ด <chuckles> คือเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรเราถึงจะมาร่วมทำงานกับธุรกิจ Unilever Network
คือหนึ่งคือชื่อบริษัทที่มีประวัติมายาวนาน
ค่ะ
ก็คือร้อยกว่าปีแล้วครับผ่านสงครามโลกมาสองครั้งแล้ว
อืม ค่ะ เชื่อมั่นได้แน่นอน
นั่นคือ นั่นคือมั่นใจว่าบริษัทเนี่ยโตต่อเนื่อง
ค่ะ
เราต้องการ passive income
อา
แต่บางคนลืมดูไปบริษัทเพิ่งตั้งมาปีนึง
อืม
ถูกไหมเราต้องการ passive สร้างองค์กรเสร็จเรียบร้อยบริษัทปิดแล้วมันก็ไม่ใช่ passive
อื
นะครับ
ม
และอย่างที่ผมบอกไว้สองจุดเด่นของ Unilever คืองบวิจัยและพัฒนาและการสร้างแบรนด์
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ก็คือถ้าเกิดว่าเข้ามาทำกับ Unilever Network แล้ว รับประกันใช่ไหมคะว่า ถ้าคุณทำตามเป้าหมายตัวเอง คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ใช่ครับ
ต้องขยัน ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พัฒนาตัวเอง
แล้วคุณก็จะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ
<laughs>
ต้องขอขอบคุณคุณวิสูตรมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราค่ะ กบมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้ด้วยนะคะ
ครับ อ๋อครับ
เป็นนิตยสาร Business Owner ค่ะ แล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือนดี Network Publishing
ครับขอบคุณครับ
มอบให้ค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ในยุคที่เศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้นะคะ การจะสร้างรายได้แบบ passive income ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวค่ะ อย่าง Unilever Network นะคะ บอกได้เลยว่าลงทุนน้อยนะคะ แถมยังส่งต่อเป็นมรดกให้กับครอบครัวรุ่นลูกรุ่นหลานได้อีกด้วย เห็นแบบนี้สนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้กบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อือหือเออ
นี่คือหลักการของคนรวย
อืม
มีคนในองค์กรและแต่ละคนใช้เวลาคนละเล็กคนละน้อย
ค่ะ
ถ้าคนทั่วไปใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเราเองนะครับ
อืม
แต่หลักการคนรวยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนร้อยคน
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เราสามารถหยุดทำงานแต่รายได้ไม่หยุดได้
สิบ มิถุนายนนี้พบกับงานสัมมนาระดับชาติยุทธศาสตร์ประเทศไทย สองพันสิบหก เขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนม ประตูการค้าสู่อินโดจีน ปาฐกถาพิเศษเรื่องความมั่นคงของประชาชนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ โดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสวนาเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนม ประตูการค้าสู่อินโดจีน และการเสวนาภาคบ่าย อุปสรรคทางออกเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนม ฟังข้อมูลจากผู้เกี่ยวข้องสาระเข้มข้นโดยองค์กรธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่ พบกันวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแม่น้ำโขง โรงแรมฟอร์จูนวิวโขงจังหวัดนครพนม ลงทะเบียนเข้าร่วมสัมมนาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ทีวี สแลช อีโคโนมี เซมินา สนับสนุนโดย